กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับเว็บ GOD Like นะครับเว็บสุ่มเพชร Free Fire นะครับจากที่เราเกลือไปหลายคลิปนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับคนไหนที่เติมเครดิตไม่เป็นนะครับก็สามารถทำตามพี่ได้นะครับกดเพิ่มเครดิตไปนะครับแนะนำเป็น True Wallet นะครับน้องๆหลายคนใช้ True Wallet คนไหนที่เติมไม่เป็นนะครับสามารถดูขั้นตอนได้ตามนี้เลยนะครับใส่จำนวนเงินที่น้องต้องการเติมเข้าไปนะครับพี่มีอยู่แล้วร้อยหนึ่งนะครับแต่จะเติมให้น้องๆดูอีกสิบบาทนะครับนี่นะครับ ก็ง่ายๆนะครับกดที่ชำระเงินทันทีนะครับจากนั้นนะครับก็จะลิงก์เข้าไปในหน้า wallet ของน้องอัตโนมัติเลยนะครับง่ายๆนะครับเพียงแค่น้องกดยืนยันนะครับประมวลผลนิดหนึ่งนะครับจากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับบันทึกไว้เสร็จอะไรประมาณนี้นะครับง่ายมากๆนะครับกลับมาที่เว็บอีกหนึ่งรอบนะครับนี่นะครับเสร็จแล้วนะครับง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการเพิ่มเครดิตนะครับโอเคครับเรามีเครดิตแล้วนะครับประมาณหนึ่งร้อยกว่าเครดิตนะครับเดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันดูนะครับเห็นว่ามีกิจกรรมใหม่มานะครับนี่นะครับเป็นกาชาปองนะครับสำหรับ Free Fire นะน้องๆก็ลองไปเล่นได้นะครับมีสุ่มเพชรแล้วก็มีกาชาปองนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็สุ่มที่เผลอแล้วกันนะครับสิบเครดิตแรกนะครับมาดูกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ ที่เผลอ โอ้โหเกลือนะครับ ต่อไปนะครับครั้งละสิบเครดิตนะครับน้องๆเฮ้ย สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรเข้าเข้าเข้าเกมก่อนนะครับน้องๆนี่ โอ้โหเพชรเด้งเข้าจริงๆนะครับ สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรนะครับครั้งที่สอง โอ้โหเกลือนะครับครั้งนี้นะครับโอ้ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับน้องไม่ต้องเล่นต่อก็ได้นะคู่เกลือนะครับ เฮ้ยโอ้โหเกลือรัวๆครั้งละสิบเครดิตนะครับโอ้ย ก็คนไหนที่อยากได้ก็เอาดีหกสิบแปดเพชรนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ ก็ได้มาทั้งหมดนี่นะครับ สี่พัน กับเพชรนะครับหมดไปประมาณห้าสิบเครดิตนะครับก็มันเป็นเว็บสุ่มนะครับมีได้นะครับย้ำว่ามีได้แล้วก็มีไม่ได้นะครับหลายคลิปนะครับที่พี่ไม่ได้ลงก็คือไม่ได้นะครับ มันมันไม่มีการันตีครับว่าน้องจะได้ครับมันเป็นเว็บสุ่มอ่ะเออคนไหนที่อยากลองนะครับเว็บ
Okay.
GOD Like นะครับก็ลองไปสุ่มดูได้นะครับไปลองเสี่ยงโชคได้นะครับคนไหนที่ อยากสุ่มนะครับ อาร์ วี Free Fire มีเยอะแยะนะครับแล้วก็คนไหนที่ได้อย่าลืมคอมเมนต์บอกเพื่อนด้วยนะครับเออบอกพี่ด้วยนะ
Okay.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอส คิว ไฟว์ Channel อีกแล้วนะครับก็ไม่ได้ลงคลิปประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับน้องช่วงนี้พี่ทำงานนะครับก็วันไหนที่มาใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับอยากรู้ข่าวสารเกม Free Fire ก่อนใครนะครับต้อง เอส คิว ไฟว์ Channel นะครับก็เดี๋ยวมา spoil นะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับว่าจะอัปเดตเข้ามาวันไหนตามหน้าปกคลิปเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับ จี เอ็ม ฝากไอเทมพี่มารีวิวนะครับก็จะเป็นในส่วนของไอเทมตามหน้าปกคลิปเลยนะครับอีกสี่วันนะครับในส่วนของไอเทมที่น้องเห็นตามนี้เลยนะครับจะอัปเดตเข้ามานะครับก็วันนี้วันที่สิบเท่าไหร่ส สิบสี่ นะครับ ประมาณประมาณวันที่ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด ในส่วนของชุดนี้นะครับ จะอัปเดตเข้ามานะครับ เป็นในส่วนของเสื้อ โอ วี พี นะครับ โอ วี พี สีขาวนั่นเองนะครับ หน้ากากเท่มากๆเลยนะครับสำหรับชุดเซตนี้นะครับ รองเท้าตามนี้เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับที่น้องไม่ควรพลาดนะครับสำหรับสายไฮไลท์นะครับ เพราะว่าเป็นในส่วนของชุด โอ วี พี นะครับซามูไรนั่นเองนะครับ นี่กางเกงอย่างเท่นะครับ <laughs> แล้วก็ในส่วนของเสื้อนะครับ ในส่วนของเสื้อนะครับน้องๆน่าจะชอบมากที่สุดนะครับในเซตนี้นะครับ เพราะว่าเป็นลายซามูไรนะครับ สีขาวตัดกับสีแดงอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆคนไหนที่อยากได้ในส่วนของเสื้อตึงๆ ไว้เล่นในส่วนของไฮไลท์นะครับหรือว่าแต่งตัวทั่วไปนะครับ แนะนำเลยนะครับในส่วนของเสื้อ โอ วี พี ชุดนี้นั่นเองนะครับ นี่ทั้งชุดนะครับทั้งชุดคือว่าสวยมากนะครับ โดยเฉพาะเสื้อนะครับคนไหนที่อยากได้นะครับ วันที่ สิบเจ็ด นี้นะครับอัปเดตเข้ามานะครับ และก็ในส่วนของชุดนะครับจะอัปเดตเข้ามากับปืนด้วยนะครับน้องๆได้ชุดแล้วก็จะได้ในส่วนของปืนด้วยนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของชุดที่เราได้มากันก่อนครับ spoil ชุดนะครับนี่นะครับ ชุดตามนี้เลยนะครับน้องๆคือแบบว่าสวยเออน้องๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า โอ วี พี มันสวยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าอันเก่าก็เคยอัปเดตเข้ามาเป็นสีฟ้าสีดำอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ครั้งนี้เป็นสีขาวนะครับ นี่ชุดนี้นะครับ ก็ซ่อนเกราะนะครับ แต่ไม่สามารถซ่อนกระเป๋าได้นะครับสำหรับเสื้อตัวนี้นะครับ อีกหนึ่งไอเทมนะครับเป็นในส่วนของปืนกระบอกนี้นะครับ Max สิบ My Eye นะครับ damage สองนะครับ magazine บวกหนึ่ง แล้วก็ลดในส่วนของ Reload Speed นะครับหรือว่าชักแม็กช้าไปนั่นเองนะครับ จะมาในส่วนของกิจกรรมเดียวกันในวันที่ สิบเจ็ด นี้นะครับ เค ดับเบิลยู Shop เอ็กซ์ ทู นะครับมาโปรโมทอีกแล้วนะครับ เพราะว่ายอดขายดีเกินคาดนะครับ ก็สำหรับ เค ดับเบิลยู Shop เอ็กซ์ ทู นะครับรับซื้อ ไอ ดี ราคาร้อนไม่อั้นนะครับ อยากขายทักมาได้เลยนะครับ
Okay.
แล้วก็พรุ่งนี้จะลงเพิ่มเติมด้วยนะครับวันไหนที่มีงบแน่นๆนะครับ ตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันนะครับ ทักไปสอบถามได้เลยนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้จะลง ไอ ดี ใหม่แล้วนะครับ คนไหนที่สนใจมีงบนะครับ ไปกดไลค์กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ การันตีโดย เอส คิว ไฟว์ Channel นะครับ มาจากช่องพี่ลดราคาไปแบบคุ้มๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมบอกเขาด้วยนะครับ ก็รับประกันโดย เอส คิว ไฟว์ นะครับ คนไหนที่สนใจ ไอ ดี คุณภาพต้อง เค ดับเบิลยู Shop เอ็กซ์ ทู นะครับ พี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ
Okay.
ก็หลุด spoil ออกมาเรียบร้อยนะครับสำหรับสกาตัวที่สองนะครับสกาแฟนทอมนั่นเองนะครับคนไหนที่อยากได้โมเดลสวยๆแบบนี้นะครับน้องๆ patch หน้าเตรียมเพชรไว้ให้ เยอะๆนะครับเพราะว่ากว่าจะเป็นแบบสวยๆแบบนี้นะครับต้องอัพถึงเลเวลเจ็ดเลยนะครับเป็นในส่วนของสกาตัวใหม่นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับคนไหนที่ชอบเมกาโลดอนก็แนะนำให้น้องสะสมเมกาโลดอนนะครับส่วนคนไหนที่ชอบทั้งสองกระบอกนะครับเร็วๆนี้สกาแฟนทอมอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเลเวลห้านะครับตามนี้เลยนะครับน้องก็จะเอฟเฟกต์ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับต่อไปก็จะเป็นเลเวลหกนะครับเออมีปลายดาบออกมานะครับแล้วก็ในส่วนของเลเวลเจ็ดนะครับแน่นอนนะครับว่าจะต้องมีเอฟเฟกต์ที่เยอะกว่านี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของท่าทางด้วยนะครับก็ตามนี้เลยนะครับคนไหนที่ชอบในส่วนของสกานะครับก็ต้องห้ามพลาดกระบอกนี้นั่นเองนะครับเพราะว่ากระบอกนี้สวยจัดๆเลยนะครับ ไปดูในส่วนของกระบอกต่อไปนะครับเป็น จี สิบแปด Ultimate นั่นเองนะครับตัวนี้น้องๆคือแบบสวยมากๆนะครับตัวนี้นะครับเป็นในส่วนของปืน จี สิบแปด หรือว่าปืนพกนั่นเองนะครับเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามก็จะประมาณนี้นะครับมีเอฟเฟกต์นะครับนี่ก็จะถือใหญ่ๆหน่อยนะครับ Free Fire เริ่มไปไกลแล้วนะครับ damage สองนะครับอัตราการยิงหนึ่งนะครับแล้วก็ movement speed นะครับ movement speed หรือว่าเคลื่อนที่ช้านะครับเออเคลื่อนที่ไวจะลดลงไปนะครับก็ตามนี้เลยนะครับเลเวลห้านะครับก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ยิงเอฟเฟกต์สังหารอะไรประมาณนี้นะครับ นี่เลเวลหกนะครับ โหอย่างสวยนะครับ แล้วก็เลเวลเจ็ดก็น่าจะมีในส่วนของท่าทางนะครับแล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์ที่เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับคนไหนที่อยากได้นะครับเตรียมเพชรกันไว้ให้ดีนะครับนี่ เลเวลเจ็ดอย่างเท่เลยครับ ก็ patch หน้าเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ จี สิบแปด Ultimate นะครับเออโคตรจะสวยนะครับ <laughs> ต่อไปไปดูในส่วนของปืน เอ ซี แปดสิบ Scorpion Band กันบ้างนะครับนี่ตัวนี้เอฟเฟกต์สีฟ้านะครับตัดกับสีม่วงหรือเปล่านะครับนี่นะครับก็คนไหนที่ชื่นชอบในส่วนของ เอ ซี แปดสิบ นะครับมีมาแล้วนะครับสำหรับปืนอัพเลเวลกระบอกต่อไปใน patch หน้าเหมือนกันนะครับนี่นะครับเลเวลสามก็จะเป็นโมเดลแบบนี้นะครับส่วนมากพี่ จะ ไม่ค่อยเล่นนะครับสำหรับ เอ ซี แปดสิบ นะครับแต่ก็ damage โคตรจะโหดนะครับเข้าที่ หกสิบเจ็ดสิบ นะครับไม่รู้นะครับว่าในส่วนของตัวนี้นะครับจะบวก damage หรือเปล่านะครับอาจจะเป็นอัตราการยิงสอง damage หนึ่งก็ได้นะครับไม่ก็ damage สองอัตราการยิงหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ ซี แปดสิบ กระบอกอัปเกรดเลเวลนะครับเลเวลห้าก็ตามนี้นะครับอันนี้พี่ในในความคิดเห็นพี่พี่คิดว่ามันยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ มันเหมือนแบบปืนธรรมดาซึ่งมีเอฟเฟกต์เพิ่มเพิ่มแค่นั้นเองนะครับเออมันเหมือนยังไม่ใช่ปืนอัพเวลนะครับสำหรับในความคิดพี่พี่คิดว่ามันยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับแต่ก็ในส่วนของปืนอัพเลเวลแน่นอนนะครับเพราะว่าหลุดมาแบบนี้แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นวิดีโอเปิดตัวนะครับของเจ้า เอ ซี แปดสิบ นะครับ อือหือ อย่างเท่นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ในส่วนของท่าทางนะครับ ก็มีการหลุดออกมาแล้วนะครับสำหรับเจ้า ปืนกระบอกนี้นะครับ ก็เป็นในส่วนของท่าทางแบบนี้เลยนะครับ เอ้ย หนึ่ง สอง <laughs> ก็นี่นะครับ มันยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับพี่ในความคิดพี่นะมันยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับ แต่พี่ชอบในส่วนของสีนะครับ สีฟ้าตัดกับสีม่วงอะไรประมาณนี้นะครับ คนไหนที่ชื่นชอบนะครับน้องก็รออัพแพดนะครับ แล้วก็ไปจัดกันนะครับ ก็มารีวิวให้ประมาณนี้นะครับ คนไหนที่ยังไม่มีเพชรหรือว่าอยากเติมเพชร Free Fire กับพี่ทั้ง ยู ไอ ดี แล้วก็เมลพาสก็ทักพี่มาได้เลยนะครับ รับทั้ง Wallet แล้วก็บัญชีธนาคารถ้าเกิดเพชรติดแดงก็รับประกันแก้ฟรีนะครับ ก็คนไหนที่สนใจทักมาได้เลยนะครับ ใต้คำอธิบายนะครับ ก็ตามนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้พี่มาอัปเดตให้นะครับ คนไหนที่ชื่นชอบหรือว่าไม่ชอบอย่างไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะปรับปรุงนะครับ ไม่ก็จะหาข้อมูลมาเพิ่มเติมให้น้องๆนะครับสำหรับคนไหนที่อยากรู้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ ฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ